บางท่านซึ่งมีอายุมากแล้ว นะครับ แล้วต้องมานั่งเพื่อศึกษาหรือเพื่อรับการอบรมไปเป็นวิทยากร นะครับ อาจจะมองว่าวันนี้จะทันไหมแม้กระทั่งตัวผมเอง นะครับ แต่เราอย่าไปคิดนะครับ วันหนึ่ง นะครับ ผมว่า ถ้าเราช่วยกันอย่างจริงจัง มีความตั้งใจ นะครับ ค่อยๆถ่ายทอดลงไป นะครับ วันหนึ่งผมว่า ต้องประสบผลสำเร็จ ด้านวินัย การปฏิบัติด้านการจราจร ความคิดนี้ ของผู้บังคับบัญชาเบื้องบน หรือแม้กระทั่งพระองค์ท่านให้พวกเรา ศึกษาด้านวินัยจราจรหรือถ่ายทอด ด้านวินัยจราจรให้แก่คนในชาติ เพราะนั้นท่านเป็นรุ่นแรกเลยนะครับ ที่ได้รับเกียรตินี้ นะครับ ผมถึงได้บอกว่าอยากจะให้ท่าน นะครับพยายามตั้งใจ ศึกษาแล้วนำไปถ่ายทอด ให้มากที่สุด
ตัวแทนของแต่ละบก.ร่วมถ่ายภาพหมู่กับทางผู้บังคับบัญชาค่ะ เวลา 13 นาฬิกาจนถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีโดยท่านอาจารย์วสันต์ นิติกร ทนายความที่ปรึกษา อินโนเวทีจำกัด วิทยากรพิธีกรในเช่น รายการทีวีวาทีทางช่อง 9 อสม
ครับก็โครงการอบรมตำรวจวันนี้ก็เป็นโครงการที่พูดง่ายๆว่าต่อยอดจาก โครงการลานถนนปลอดภัยอุ่นไอรักที่อยู่ในโครงการอุ่นไอรักซึ่งก็เป็นถือว่าโครงการอุ่นไอรักที่ถนนปลอดภัยเนี่ยเป็นพระราโชบายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่อยากจะให้ ประชาชนในชาติมีวินัยจราจร เมื่อการอุ่นไอรักจะเสร็จในวันที่ 19 มกราคมก็จะมีการต่อยอด โดยขณะนี้เนี่ยรัฐบาลก็ อนุมัติหลักการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติทำการ ฝึกอบรม วิสร้างเพื่อเป็นการส่งเสริมวินัยจราจรให้กับคนในชาติหลายกลุ่มด้วยกัน โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นหน่วยงานหลัก โดยกลุ่มบุคคลที่เราจะไปสร้างวินัยจราจรก็ในประการแรกคือผู้ขับขี่รถสาธารณะทุกประเภท ตั้งแต่รถจักรยานยนต์รับจ้าง รถแท็กซี่ รถตู้ รถประจำทาง กลุ่มที่2ก็จะเป็นกลุ่มของข้าราชการทุกหมู่เหล่าทั้งทหารตำรวจข้าราชการพลเรือน โดยเฉพาะในส่วนของผู้ที่เป็นคนอาคารต่างๆ เพื่อส่งเสริมวินัยจราจร การที่3ก็จะเป็นกลุ่มนักเรียนกลุ่มผู้ปกครอง แล้วก็ในส่วนของผู้ที่ได้รับการอบรมจากวลัยลักษณ์แล้ว ประการที่4ก็กลุ่มของผู้ที่จะไปทำใบขับขี่ใหม่ ในเรื่อง ก็จะมีการสร้างวินัยจราจรนะครับ แต่ในการอบรมวันนี้ก็คือเป็นการอบรมวิทยากรโดยเราคัดเลือกจากข้าราชการตำรวจที่มีประสบการณ์ด้านงานจราจรที่มีประสบการณ์ด้านของการเป็นวิทยากรหรือผู้ช่วยวิทยากร ทั้ง 9 กองบังคับการและกองบังคับการตำรวจจราจรรวมทั้งหมด 10 กองบังคับการ คัดมาบก.ละ 10 นาย แล้วก็มาอบรมเพื่อให้เขามี สามารถรู้หลักของการเป็นวิทยากร แล้ววิทยากรทั้ง100 คนเนี่ยครับก็จะลงไปในทั่วกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะไปอบรมให้ความรู้กับ บุคลากรทั้ง 4 บุคคลที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นการ สร้างวิทยากรเพื่อส่งเสริมให้คนมีวินัยจราจรตามแนวพระราโชบายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ